ขอต้อนรับสู่ชุดข้อมูลเสนอขีดความสามารถด้านการติดตั้งภายใต้ระเบียบข้อบังคับของเรา เพื่อให้เกิดความกระจ่างสำหรับข้อสงสัยต่างๆ ที่มี เช่น ทำไมถึงต้องใช้ IQOQ IQOQ คือกระบวนการตรวจสอบภายใต้ข้อบังคับของ FDA 21 CFR Part 820 ซึ่งกำหนดให้เครื่องจาก Instron ของคุณ จะต้องผ่านการตรวจสอบเพื่อให้แน่ใจว่าทำงานได้ตามวัตถุประสงค์ที่กำหนด นอกจากนี้ยังมีเงื่อนไขอีกที่เทียบเท่ากับมาตรฐานของ FDA เช่น ISO 13458 ใครบ้างที่ต้องรับการตรวจสอบ IQOQ บริษัทที่ดำเนินการด้านการออกแบบ ผลิต บรรจุ ติดฉลาก จัดเก็บ ติดตั้ง และให้บริการอุปกรณ์การแพทย์สำเร็จรูปที่ใช้กับมนุษย์ ผู้ผลิตอุปกรณ์การแพทย์ทั่วโลกที่มีแผนจัดส่งสินค้าไปยังสหรัฐจะต้องมีเอกสารรับรอง IQOQ IQ ย่อมาจาก Installation Qualification ส่วน OQ ย่อมาจาก Operation Qualification IQ เป็นการยืนยันว่าซอฟต์แวร์และเครื่องทดสอบของ Instron ได้รับการติดตั้งอย่างถูกต้อง และส่วนประกอบและเอกสารที่จำเป็นทั้งหมดสำหรับการทำงานอย่างต่อเนื่อง มีการจัดเตรียมไว้ในพื้นที่ถูกต้อง OQ เป็นการให้ความมั่นใจว่ากระบวนการทำงานและผลการคำนวณได้ผลลัพธ์และค่าตามที่คาดไว้ การตรวจสอบ IQOQ จาก Instron มีข้อดีอยู่หลายด้าน บริการภาคสนามเพิ่มเติม การเทียบมาตรฐานสาร transducer สามารถจัดให้เพิ่มเติมจากแพ็กเกจการตรวจสอบ IQOQ ของคุณ เพื่อให้กระบวนการทำงานและเอกสารกำกับที่เกี่ยวข้องมีความสอดคล้องมากที่สุด บริการตรวจสอบภาคสนามของ Instron ช่วยให้คุณประหยัดเวลาและทรัพยากร โดยการจัดหาเอกสารกำกับที่ผ่านการตรวจสอบแล้ว Instron ช่วยให้คุณอุ่นใจมากขึ้นด้วยบริการตรวจสอบที่ครอบคลุมและมีประสิทธิภาพสูง สามารถปรับใช้กับไซต์งานของคุณทุกแห่งไม่ว่าพื้นที่ใดในโลก บริการตรวจสอบ IQOQ เป็นบริการที่ควรพิจารณาสำหรับอุปกรณ์ทดสอบแบบคงที่ การทดสอบแรงบิด แรงแปรผัน และการทดสอบแบบพิเศษ เช่น ระบบฉีดจ่ายอัตโนมัติ ส่วนการติดตั้งต่างๆ ไปจนถึงแผนการโอนย้ายพื้นที่เพื่ออัปเกรดซอฟต์แวร์ แพ็กเกจการตรวจสอบจัดบริการให้ที่ไซต์งาน โดยวิศวกรให้บริการภาคสนามที่ผ่านการฝึกอบรมมาจากโรงงานของ Instron ตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับบริการตรวจสอบ IQOQ และบริการอื่น ๆ จากเราได้ที่ www.instron.com.